สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำเกี๊ยวน้ำทานกันนะคะ เกี๊ยวน้ำนะ เกี๊ยวน้ำทานกันที่บ้านนะ คะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเกี๊ยวนะ แผ่นเกี๊ยวแล้วก็ใส่หมูลงไปนะ เพื่อที่จะเราทำห่อให้มันเป็นเกี๊ยวนะ อันนี้หมูเป็นหมูสับนะ เป็นหมูสับ หมูสับแล้วก็ปรุงรสเอาตามใจชอบนะ ต้นใส่ รากผักชีนะคะ ใส่รากผักชีลงไปนะ รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยแล้วก็กระเทียมนะ3อย่างนะคะ แล้วก็เอามาห่อกับแผ่นเกี๊ยวนะ แผ่นเกี๊ยวก็จะเป็นแบบนี้นะนี่อันนี้เป็นแผ่นเกี๊ยวนะ แผ่นเกี๊ยวเราก็ซื้อมาแบบนี้นะ คะ อันนี้พอน้ำเดือดแล้วนะอันนี้คุณยายจะทำให้ดูเลยนะ อันนี้พอน้ำเดือดนะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เกี๊ยวที่เราห่อไว้นะห่อไว้ เวลาเราห่อเกี๊ยวนะ เราต้องห่อเอาด้านแป้งออกข้างนอกนะ ด้านแป้งมันจะมีแผ่นเกี๊ยวมันจะมีแป้งอยู่นะ เขาใส่แป้งเพื่อที่จะไม่ให้มันจับกันนะ มันมีแป้งมาเราก็ต้องเอาแผ่นแป้งแผ่นด้านที่มีแป้งนะคะ ไว้ข้างนอกนะ แล้วก็ลวก อันนี้ลวกนะคะ อันนี้ลวกเกี๊ยวนะ ลวกเกี๊ยวให้สุกนะ นี่ลวกเกี๊ยวให้สุก นะคะ อันนี้คุณยายทำให้ดูเกี๊ยวนี้นะ แล้วก็ห่อ เป็นอย่างนี้ก่อนนะ ห่อเป็นอย่างนี้ก่อนนะ ห่อแล้วก็ ห่ออย่างนี้อีกที โอเค ใส่ลงไป เราจะห่อแบบไหนก็ได้นะ ห่อแบบไหนก็ได้ ต้มนี่ไม่ประมาณสัก10 นาทีนะ10 นาที ต้องให้มันสุกนะคะ ให้สุก ให้สุกนะ แล้วก็เราทำน้ำมันนะ น้ำมันที่เราทำนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวนะ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะมีรากผักชี รากผักชีใส่ลงไปนะ แล้วก็กระเทียมดองนิดหน่อยนะ กระเทียมดองนิดหน่อยใส่ลงไปนะ แล้วก็ปรุงเครื่องตามที่เราต้องการนะ ที่คุณยายใส่นี่ก็จะมีแค่หมูบดนะ หมูบดกับ อันนี้หมูบดนะคะ อันนี้หมู เดี๋ยวนะคะ รอให้มันสุกก่อนนะ รอให้มันสุกก่อน นะคะ ที่คุณยายใส่อันนี้มันก็จะมีเป็นอันนี้เป็นลูก อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นนะ อันนี้เป็นหมูเด้งนะ อันนี้เป็นหมูเด้ง หมูเด้งเอามาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ แทนลูกชิ้นอร่อยนะคะ แล้วก็จะมีผักฟางตุ้งนะ อันนี้ มันจะมืดไป อันนี้เป็นผักฟางตุ้งนะผักฟางตุ้งแล้วก็ถั่วงอกนะใส่ลงไป อันนี้สมมุติว่าถ้าเราจะดูยังไงว่ามันสุกหรือยังนะถ้ามันสุกแล้วมันจะลอยนะมันจะลอย มันจะลอยนะเอาเสร็จแล้ว นะพอมันสุกเสร็จแล้วนะคะสุกพอมันสุกเสร็จแล้วนะคะแล้วอันนี้เราก็เคี่ยวน้ำไว้นะเคี่ยวน้ำไว้ อันนี้เป็นน้ำมันนะเป็นน้ำมัน นี่นะคะอันนี้ถือว่าสุกแล้วนะมันลอยแล้วลอย แล้วก็ตักเลย ตักเลยนะคะตักเลย ลวกอันนี้เราต้องใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องเอา เหมือนกับเราเอาต้องดันแป้งให้หมดนะดันแป้งให้หมด จะจำนวนการทานก็แล้วแต่เรานะแล้วแต่เรา มันก็น่าจะไม่เกิน คนหนึ่งไม่น่าจะเกินสัก7-8 ชิ้นอะไรเงี้ยนะ7-8 ชิ้นนะ7-8 ชิ้นแล้วก็ใส่ เสร็จแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ผักลงไปนะ ผักลงไปหน่อยนึงนะคะ ใส่ผักลงไป นะคะใส่ผักลงไปนี่นะคะโอเคนะใส่ผักเสร็จแล้วใส่ผักลงไปในบนเกี๊ยววันนี้นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะคะคุณยายขออนุญาตปิดแก๊สก่อนนะ เดี๋ยว นะคะ เสร็จแล้วนะ เอาอันนี้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ให้ดูน้ำไปก่อนนะน้ำมันต้องเคี่ยว น้ำที่เราจะใช้เนี่ยต้องเคี่ยวประมาณอย่างน้อยต้องประมาณสัก20 นาทีนะ20 นาทีนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่โครงไก่อะไรลงไปนะเราไม่ต้องใส่ไม่ใส่โครงไก่เพราะเราทำทานเองนะทำทานเอง ค่ะเสร็จแล้วเราก็ ตักใส่เลยนะคะตักใส่เลย ตักใส่เลย นี่แล้วแต่เราต้องการนะคะแล้ว น้ำก็อยู่ที่เราจะเอาน้ำมากน้ำน้อยนะ โอเคนะโอเคนะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่นี่ลืมนะคะ ปลาแท่งนะใส่ปลาแท่งลงไป ปลาแท่งนี่เราก็ทอดสักนิดหน่อยนะทอดให้หอมสักนิดหน่อย ก็ใส่ลงไปนะใส่ปลาแท่งลงไปนะใส่ปลาแท่งลงไป เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ไม่มีอะไรนะเสร็จแล้วไม่มีอะไรก็มี เอามาวาง เดี๋ยวคุณยายวางก่อนนะ เดี๋ยว วางนะ อันนี้ก็ปิดก่อนนะปิดก่อน นะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้นะคะรสชาติที่เราใส่ไว้นะคะมันก็จะมีเค็มนะมีเค็มเค็มหวานหวานอยู่แล้วนะแล้วพอเราปรุงไปแล้วนะ คะ เราก็อันนี้เราทำกระเทียมเจียวไว้นะกระเทียมเจียว เราทำไว้เลยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ กระเทียมเจียวลงไป แล้วก็ต้นหอมผักชีนะ ขาดไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวคือต้นหอมผักชีใส่ลงไปนะคะ นี่ นะคะ ต้นหอมผักชีใส่ลงไปใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เรานะเพราะเราทำเองนะ นะคะขั้นตอนต่อไปก็จบด้วยพริกไทยนะคะใส่พริกไทยลงไป นะคะ โอเคก็จบแล้วนะคะแล้วก็ทานนะคะปรุงเครื่อง ถ้าใครไม่ปรุงเครื่องก็ทานได้เลยนะคะทานได้เลยถ้าใครจะปรุงเครื่องก็จะมี พริกป่นนะมีพริกป่นมีน้ำตาลมีพริกป่นมีน้ำตาลแล้วก็จะมี พริก มีพริกน้ำส้มนะพริกน้ำส้มใส่ลงไปนะ โอเค คุณยายจะสรุปนะอันนี้วันนี้มาทำเกี๊ยวนะคะวันนี้มาทำเกี๊ยวน้ำทานกันนะคะเกี๊ยวน้ำทานกันนะคะ ตามที่คุณยายได้สาธิตไปแล้วนะคะโอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ